พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณเกรซสวัสดีค่ะ
อ่ะเกรซขาวอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกวันนี้เกรซมีอะไรเอ่ยมา
เออคือพี่ที่ทำงานของแฟนชอบมายุ่งก่อแก่กับแฟนค่ะ
ที่
ที่ทำงานแฟน
ใช่ค่ะทำงานกันคนละที่
มีพี่อีกคนหนึ่ง
อืม
อ๋อแล้วรู้ได้ไงว่าเขามาเกาะแกะ
เพราะว่าเออแฟนเล่าให้ฟังแต่ว่าคือเหมือนตอนแรกเขามาเล่าด้วยความรำคาญก่อนเหมือนแบบทุกวันคุยกันอยู่แล้วคือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ต่างคนต่างอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เออเขาก็จะมาเหมือนมีอะไรทุกวันเนี่ยก็จะมาเล่าด้วยกันว่าแบบวันนี้เจออะไรวันนี้เราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
อัปเดตอัปเดตชีวิตอืมอืม
อืม
อัปเดตชีวิตเราก็เนี่ยจะได้ยินชื่อพี่คนนี้มาตลอด แต่เขาอยู่กันคนละแผนกค่ะ
ได้ยินว่า
อยู่กันคนละแผนก
เกาะแกะยังไง
ก็คือเหมือนแบบว่าเขาจะเป็นแก๊งไปทานด้วยกันแบบไปกินเหล้าด้วยกันแบบปาร์ตี้กันหลังวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเก๊จะเป็นคนไม่กินแต่ว่าแฟนกินเราก็ไม่เคยไปยุ่งเลยเพราะเรารู้สึกโอเคมันเป็นความสุขของเขาแล้วตัวเขาเองเขาไม่ได้ทำอะไรนอกลู่นอกทาง
อืม ครับ
ค่ะ
มีแบบมีอะไรโทรหากันตลอดหรือว่าแต่เราเป็นคนไม่โทรตามเลยนะคะคือแต่เขาว่าโทรมาว่าแบบเออกำลังกลับบ้านนะวันนี้คนนี้ไปส่งแต่ว่า เราได้ยินชื่อคนเนี้ยมาตลอดคือพี่พลอยจะได้ยินมาตลอดเลย
ค่ะ
ว่าเขาไปส่งเนี่ยหรือหรือว่าไปไปดื่มด้วย
แล้วคือบ้านเขาใช่ แล้วบ้านเขาอยู่ไกลมากมันไม่ใช่ว่าอยู่ใกล้ๆกันคือเหมือนอย่างบ้านเราอยู่ฝั่งธนอย่างเงี้ยค่ะบ้านที่พลอยคือโซนบางนาอะไรอย่างนี้เลยอะ
อ๋อคนละซี่
แต่เขาจะขับรถมาส่งแฟนเรา
แล้วคือ ใช่ถูกต้อง
แล้วแฟนเรานั่งมาทำไมทำไมไม่อืม
ถูกต้อง ตอนแรก
นะจริงๆก็ไม่ต้องกลับ
ใช่สิ
เขาให้เหตุผลว่าเขาประหยัดค่าเดินทาง
ก็ได้
ก็ต้องไม่บ่น
เดี๋ยวหนูจะเล่าเหตุการณ์ต่อไปให้ฟัง
อ่าค่ะมา
อืม
ก็ก็คือว่าเหมือนตอนพอแบบเหมือนกับวันนั้นเขามาทำงานใกล้ๆตรงที่บ้านบ้านของเกฟกับแฟนเกฟกับแฟนมาอยู่ใกล้ๆกัน
อืม
ค่ะ
เขาก็แฟนก็เลยชวนทานข้าวบอกว่าเฮ้ยเกฟมากินข้าวด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกอ๋อโอเคไปไปตอนนั้นเรายังไม่ราแคะราคายอะไร แบบ
ค่ะ
อืม
ก็คุณไปกินเพราะว่าเวลาเขาแบบเจอเพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาชอบชวนเราไปทานข้าวไปแนะนำพี่จัก
อืม
แล้วพี่คนนั้นอ่ะพี่พลอยเนี่ยก็มาคนเดียวแล้วก็แฟนเราแล้วก็เราก็ไปเจอเขาไปทานข้าวเราก็ชวนเขาคุยนู่นคุยนี่แบบเออพี่ร้านข้าวตรงนี้อร่อยไหมนู่นนี่นั่นแต่ภาพกลับมาที่ไปทานข้าวอยู่ดีพี่คนเนี้ยเป็นการเจอเกสครั้งแรกเลยแบบเจอต่อหน้าเขาพูดกับเกสว่าเนี่ยเขาเคยนอกใจแฟนเขานะ
อันนี้คือพูด
แบบอยู่ดีก็พูดส้มขึ้นมา
ไอพี่พี่พี่คนเนี้ยพูดขึ้นมา
ว่าเขาเคยนอกใจแฟน
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยอ๋อเราก็แบบอ๋อค่ะแล้วแบบทำยังไงต่อบอกว่าเขาพูดบอกว่าแฟนเขาว่ารักเขามากแบบไม่ยอมให้เขาไปไหนเลยแบบก็เราขอร้องให้เขาอยู่ต่ออะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเราก็เหมือนแบบไม่รู้จะพูดอะไรต่ออ๋ออ๋อค่ะดีค่ะ
อ่า
อ่าอ่า
เราทานข้าวแป๊บนึงเขาก็บอกว่าเขากำลังจะแต่งงานเราบอกอ๋อยินดีด้วยค่ะเราก็มาว่าเออแบบกับคนนี้หรือเปล่าที่เคยนอกใจเขาบอกใช่ใช่กับคนนี้แหละเขารักพี่มาก เราเลยบอกว่าอ๋อเป็นเราเราไม่เอาเราไม่เอาแล้วนะเราบอกว่าแบบเออถ้าสมมติว่าแบบนอกใจครั้งเดียวก็คือพอเลยไม่เอาเลยอะไรเงี้ย
อืม
อ่าฮะแล้ว
อ่าแล้วพี่คนเนี้ยเขาเขาคงเขาคงคิดว่าแบบเขาคง expect ให้เกพูดประมาณว่าโอ้พี่ยอดเยี่ยมมากเป็นแบบสาวที่เลิศอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็คือ reaction เราเราคือแบบเออไม่ไม่เอาต่อ
หักเลยเราหักเลย เออ
ใช่เราบอกว่าเออแบบเราไม่ไปต่อนะเพราะว่าการที่เขานอกใจหลายคนแสดงว่าเขาติดเหมือนกันเราไม่ยุ่งด้วย
โอ้ โห เกเราหักหักเหมือนกันนะ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเราเป็นคนตรงๆใช่หนูเป็นคนตรงๆแล้วพี่คนนี้อยู่ดีเขาก็แบบพูดขึ้นมาแบบกินข้าวแล้วเขาก้มหน้าเหมือนเขาหน้าเสียนิดนึงแต่หนูไม่ตั้งใจจะแบบหักหน้าเขานะแต่แค่รู้สึกว่าแบบเออไม่สนุกเลยแล้วอะไม่เล่นด้วยอะ
เออ เราก็ตรงๆอ่ะเออเราไม่เห็นด้วยก็บอกไม่เห็นด้วยอ่ะเออ
ใช่ ใช่แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยเจ๊เราต้องเผื่อใจไว้บ้างนะบางทีอะไรเราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด
เฮ้ย
เอ๊ะ
เอ๊
หรือมี
คนละหมัดสองหมัด
ซึ่งแฟนนะก็นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยแฟนก็นั่งอยู่ตรงนั้น
ไดอะล็อกตัวร้ายแบบ
ไม่หรือไม่หรือแบบอันนั้นคือส่งสารอะไรอยู่เปล่าวะ
ด้วย
ส่ง
เออมันเป็นไปได้นะ
ส่ง ส่งข้อความอะไรอยู่เปล่าวะ
ไดอะล็อกชั่วร้ายก็เป็น
อืม
เกต
ไปได้นะ
เกตโดนแฟนหลอกเปล่าวะ
อืม
เราจนแบบตอนกลับบ้านอย่างเงี้ยเออคือ
มันตีได้หลายอย่าง
อืม
พี่คนนั้นก็หันมาแบบพูดด้วยความหน้าเหวี่ยงว่า อ้าวไม่กลับกับพี่เหรอแบบพูดกับแฟนเราว่าไม่กลับกับพี่เหรอแล้วแต่เราบอกไม่บ้าหรือเปล่าก็เกสมากับกับเกสสิตลก
รู้จ้ะ
เออ
เนี่ยมึงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบ
เออเจอ
คือเราในในมุมของเกเกมองว่าคือไม่ได้เข้าข้างแฟนนะแต่คือมองว่าเขาเป็นคนแบบว่าขีดเส้นค่อนข้างชัดคือเขาชอบใครเขาไม่ชอบใคร
ไม่แล้วนานเท่าไหร่ที่เขาปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้ในชีวิตเขาที่บอกว่าไม่ชอบเนี่ย
อ๋อ คือประมาณสักเขาทำงานที่ได้ประมาณห้าหกเดือนค่ะ
ก็ตั้งแต่แรกเลย
คนเนี้ยเข้ามาประมาณประมาณตอนนี้น่าจะสักถ้าให้หนูได้ยินชื่อมานะประมาณสี่เดือน
ก็นานนะ
ที่พัวพันกันอยู่
ใช่
ใช่
เนี่ย
ค่ะ
ที่ที่ที่ไม่หมายถึงว่าถ้าเก๊บอกว่าแฟนเป็นคนถ้าไม่ชอบก็ไม่ชอบ หมายถึงว่าก็นานนะในการปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่สี่เดือนน่ะ
ถ้าเขาเออถ้าเขาไม่ชอบแล้วเขาวุ่นวายกับผู้หญิงคนนี้ทำไม
ใช่ทำไมถึงปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาวุ่นวายกับชีวิต
<laughs> เอาแล้ว ตอน ตอนนี้เรดาร์เติ้ลมันเริ่มแบบเตือนนะมันเริ่มแบบปี๊บปี๊บปี๊บนะ
หนูว่า ก็แบบ หนูก็สงสัยเหมือนกันคือหนูรู้สึกว่าเอาในเมื่อแบบเธอก็รู้ว่าเขา toxic ทำไมถึงไม่ตัดเขาออกเพราะว่าแบบเออเราอะเข้าใจ
ใช่ไงเนี่ยคือคำถามที่เก๊
เออ
ว่าแบบ
ควรถามเขานะ
การพูดคุยการพูดคุยของเขาอย่างเงี้ยเขาอะพูดคุยมือผู้หญิงคนเนี้ยตลอดแล้วก็แบบคือเป็นแบบคำพูดที่ไม่เคยพูดกับเราเลยแบบพูดคำหยาบๆเลยซึ่งเรารู้สึกว่าโอเคอันเนี้ยเพื่อนคือเขาเป็นคนมีเพื่อนผู้หญิงเยอะแต่เรางงว่าเออพี่พลอยเนี่ยทำไมถึงคิดว่าแฟนเราชอบเขาตลอดเวลาคือมันจะมีเหตุการณ์ที่แบบเหมือนกับว่า
เออ
เออเขาเพื่อนเนี่ยแบบแฟนไปสนิทกับเพื่อนเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงไม่ได้เลยคือเหมือนเริ่มสนิทกับใครหรือว่าแบบ
เฮ้ย
ไปเหมือนถามงานพูดคุยปุ๊บเนี่ย เขาจะแบบมีอารมณ์หึงหวงเช่นบอกว่าเออเนี่ยแบบอยากรู้จักกันมากนะใช่ไหมแบบส่ง contact ให้แล้วก็พูดประมาณว่าแบบเออเนี่ยก็รู้ว่าแบบเนี่ยน้องคนนี้อยู่ทีมเดียวกับพี่ทำไมถึงต้องไปทำให้แบบ ทำไมถึง
เฮ้ย
อ่า
ต้องไปสนิทกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพูดพูดกับแฟนเลยว่าเนี่ยเธอแบบมันเริ่มแบบมันเริ่มลุกล้ำฉันแล้วฉันต้องขอพูดแล้วว่าพี่คนเนี้ยแปลกๆแล้วคือพอหนูพูดปุ๊บแบบเขาก็เริ่มแบบไม่กลับบ้านกับพี่คนนี้ไม่ถ้าพี่คนเนี้ยชวนเขาไปกินเขาไม่ไปเลยยกเว้นว่าจะมีพี่ที่เขาแบบสนิทด้วยคนอื่นๆจริงๆอะไรแบบเนี้ย
อ่ะโอเค
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้
อืมก็ถือว่าวางตัว
วันนี้หนูโทรมาด่าพี่คนนั้นเฉยๆใช่ไหมไม่ได้ต้องการอะไรเพราะว่า
ไม่หนูอะหนูจะหนูต้องการหนูต้องการอะไรหนูยังต้องการความช่วยเหลืออยู่คือมันเป็นเหมือนแมงหวี่แมงวันหนูอยากต้องการแบบความความความแบบว่าความเห็นจากพี่ๆว่าหนูควรทำตัวยังไงดีกับเหตุการณ์เนี้ยเพราะว่ามันน่ารำคาญมากเลยอะการก่อแก่ของเขาอะ
เออ ถามว่า ให้พี่พยากรณ์กันว่าคิดยังไงกับเคสนี้แฟนหนูมีเอี่ยวไหมอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่แบบว่าหนูควรทำยังไงดีกับเหตุการณ์นี้เช่นแบบหนูควรควรไปแบบควรไปยุ่งกับไอ้พี่ผู้หญิงคนนี้ไหมหรือว่าแบบยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค อ่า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 
อ่าอ่าถามพี่ไหมพี่อยากตอบแล้ว
อ่าอ่าถามถามใครก่อน
ได้เลยค่ะจัดมา
พี่เติ้ลก่อนเลย
อ่าพี่เติ้ลพี่เติ้ลเรดาร์แบบมา
เลยค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนว่า
เตือนตลอดอ่ะ
หนูไม่ต้องทำอะไรเลยเกรซหนูต้องให้แฟนหนูทำ
อืม
เพราะว่าเขามาเป็นแมงวันแมงหวี่ได้ต่อเมื่อแฟนเกรซเป็นคนพาเขามาทั้งนั้นเลยนะ
อือฮึ
อืม
หนูอยู่ของหนูดีๆหมายถึงว่าหนูจะรับรู้เรื่องเขาได้เพราะแฟนมาเล่าเขาจะมาเจอหนูได้เพราะแฟนพาไปกินข้าวกับเขา
อืม
อืมอืม
คนที่จะทำให้แมงหวี่แมงวันตัวนี้ออกไปจากชีวิตคือแฟนหนูไม่ใช่ตัวหนู
อืม
อือฮึ
แต่ตอนนี้พี่อะสงสัยว่าแฟนหนูเป็นอะไร คือรู้ว่า รู้ทั้งรู้ว่าเขาทำแบบนี้กับหนูพูดจาแบบนี้กับหนูพูดจาแบบนี้กับตัวตัวเขาเองทำไมเขาถึงยังจะปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้มีพื้นที่กับเขาทำงานคนละแผนกถูกไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มีผลอะไรกับการงานเลยถูกไหม
เขาสนิทกับหัวหน้า พี่ผู้หญิงคนนี้เขาสนิทกับหัวหน้าเนี่ยมันก็คือเหตุผลที่หนูยังไม่ทำอะไรเหมือนกันเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแบบถ้าหนูทำหนูไม่หยุดแน่
สนิท ไม่ไม่เป็นบริษัท
อืม
ๆแต่หนูก็ไม่อยากลงไปทำอ่ะ
ที่ ถ้าหนูจะทงไปทำทำไมเกพี่ไม่เข้าใจ หนูต้อง
แม่แต่ว่าแต่เห็นเกสบอกว่า
มันน่าหงุดหงิดอะพี่มันหนูอยากแบบจริงๆอะหนูอยากไปยืนด่ามากเลยแต่ว่าแบบหนูแบบสงวนท่าทีอยู่
เกสเกสแต่เกสบอกว่าพอเกส พูดกับแฟนว่าผู้หญิงคนนี้แปลกๆแฟนไม่กลับด้วยไม่ไปกินเหล้าด้วยแล้วนะแต่ดูเหมือนแฟนวาง
อืม
แต่แต่เขาแต่ผู้หญิงอ่ะเขาผู้หญิงอ่ะเขายังแบบทักแชทมาตลอดเวลาเลยแบบหมายถึงว่า
ตัวดีแต่ตอนเนี้ย อีหลักอีเหลืออยู่ผู้หญิงยัง
ใช่
แชทประมาณไหนเวลาเวลาเวลาส่งมา
หนูอันนี้บอกไว้ก่อนว่าเกมไม่เคยไปเปิดมือถือเขาอ่านแต่ว่าเขาจะเป็นคนแคปแชทมาให้เราดูว่าแบบเนี่ยเอาอีกแล้วแบบพี่คนนั้นมันมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบแคปมาให้ดู
ประมาณไหนเอาที่เห็นน่ะที่เขาแคปมา
ประมาณว่าแบบพี่ทะเลาะกับแฟนเนี่ยถ้าแบบยังไงพี่ขอโทรหาเรานะหนูก็เอาแล้วมึงไม่มีเพื่อนสนิทหรอ
หูหนักมากเลยว่ะ
เป็นเราเราไม่โทรหาผู้หญิงคนอื่นนะเว้ยแบบผู้ชายคนอื่นนะเว้ยเราไม่โทรนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
โอ้ คือของพี่ เออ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 
แต่ว่าแฟนตอบมาแค่ว่า
พรังพรูมาก
ก็ดีไปนอนแล้วบายอะไรอย่างเงี้ยคือแฟนหนู
อ่าอ่า
อ่ะ
ตอบสั้นมากเลยอ่ะ
โอเคอ่ะประมาณพี่นะของพี่คือพี่จะไม่ลงไปทำอะไรพี่จะไม่ไปตะโกนยืนด่าเขาหน้าออฟฟิศอะไรทั้งสิ้นพี่จะให้แฟนทำ
อืม อืม ค่ะ
หมายถึงว่าตอนนี้แฟนเกรซแบบวางตัวถูกแล้วแต่ตอนนี้สิ่งที่ต้องทำอีกอันหนึ่งคือต้องต้องใจแข็งในการตัดบทไม่ให้เขามาคุยเรื่องส่วนตัวแบบต้องวางตัวว่าเขาไม่ไม่โอเคอืมใหญ่
เกตเออ
อ่ะใครต่อ
อ่ะพี่หอมไปเลย
เกตอยากรู้สึกดีขึ้นโดยการกดเขาลงอันเนี้ยไม่เอาอะลูกคือ
อืม
อืมอืม
เราต้องทำตัวให้สวยแพงคืออะไรทำตัวให้น่ารักแล้วรู้สึกว่าเธอยังห่างฉันอีกไกล
อืม
ไม่ใช่ลดตัวลงไปกับเขา
อืม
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 แต่พี่แค่ไม่ต้องการให้เกรซโต้กลับในในระดับเดียวกับเขา
อืมอืม
ต้องทำน่ารักให้รู้สึกว่า มึงเทียบกูไม่ได้อยู่แล้วถ้าถ้าเกรซจะเหนือชั้นกว่านั้นนะนะ ในความรู้สึกพี่อยู่สวยๆแล้วให้แฟนเป็นคนจัดการเอง
อืม อืม
อืม
อืมพี่เผือก
อ่ะพี่เผือก
อืมอืม
ค่ะ
ก็ เห็นด้วยกับเติ้ลครับงานนี้ก็ต้องดูที่พฤติกรรมแฟนแหละ ไม่ต้องไป
อืม
ไปเอาเอาตัวเข้าไปแลกไปเปลืองตัวอะไรอย่างนี้มันอยู่ที่แฟนจะวางตัวยังไงมากกว่าซึ่งก็ได้เห็นความพยายามในการวางตัวของแฟนนะ เอ่อแต่ถ้าเป็นส่วนตัวพี่พี่ว่าทำได้
ค่ะ
เด็ดขาดกว่านั้นอ่า
อืม
การปฏิเสธไลน์เนี่ยทำได้
อืม
ก็ไม่ว่างครับ เอ่อไม่สะดวกครับพี่นี่คือการปฏิเสธเลยเวลาเขาเอ่อทะเลาะกับแฟนขอคุยด้วยได้ไหมมันมันปฏิเสธได้เลยแต่ตอนเนี้ย แฟนเกรซก็ยังรักษาน้ำใจอยู่ประมาณหนึ่ง มันมันมันอยู่ที่เขาอยู่ที่แฟนเนี่ยแหละว่า
อืม
เขาอยากทำให้เกรซสบายใจแค่ไหน ซึ่งเขาก็พยายามทำอยู่นะ
อืม
เออพี่พี่พี่ว่า
พี่มองว่าเขาพยายามทำอยู่
เขาทำในระดับที่ดีเลยอ่ะแล้วแล้วเกตอาจจะแบบอย่าเอาเรื่องเนี้ยไปดราม่ากับเขาให้มันจุกจิกอ่ะคือเราดูพฤติกรรมแฟนเราด้วยกับฝั่งฝั่งนู้นด้วยถ้ามันหนักหนาเกินไปค่อยพูดแต่ถ้ามันเป็นอะไรอย่างเงี้
เออ อืม อืม อืม
ค่ะ
ยยิบย่อยอ่ะไม่งั้นเราจะกลายเป็นอีกฝั่งหนึ่งเราจะตีกับแฟนอ่ะ
อืมอ่าอ่าโอเคนะเกรซนะ
โอเคเกรซ
ค่ะได้ค่ะ
จ้
ค่ะ
ค่ะ
าจ้าจ้า
ขอบคุณค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า จ้าสวัสดี
คุณ
สวัสดี
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ